เหรียญทองโอลิมปิก
ใคร
พ่อ ที่หนึ่งระดับโลก
จ่าโอ๋คนโก้
ขอลายเซ็นนะเด้อ ขอลายเซ็น
ใครเห็นนี่กรี๊ดเลย
กรี๊ดเพราะ
ลืมรูดซิป
พอดีครับ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยใช่ไหมลูก
ค่ะ
ย่องกินเป็น
ไหม
อร่อยค่ะ
มือ
เอายังเหลืออยู่อันหนึ่ง
เฮ้ย ดีนะ
หนูเว้าหยอกค่ะ
หนูเว้าหยอก
อุ้ย
จบแล้ว
ไม่เว้าไทยซอดลาวอ่ะ
อะไร
ขอบคุณครับ โอ้ ขอบคุณเจ๊ติ๊กนะครับ สำหรับขนมหมก
ขอบคุณนะคะ นี่คือ FC ตัวยง
แกงกินแลง แกงหน่อไม้ถ้วยเก่า คนกับเก่า แกงหน่อไม้กับเก่า <laughs> อันนี้ปลาร้าลอย มากินข้าวหัวหน้า ส้มปลา โอ้ แมงวันไหม ตัวใหญ่แท้ แก้วกินกับหยังลูก แกงเปรี้ยว โอ้ กินแกงส้ม แกงส้มปลาทอดนะครับ ปลาทอด อันนี้ผักเปรี้ยว บ่มีบักพริกหน่อยเนาะ
นี่เด้อีหยัง
โอ้ นี่บ่ โอ้ย ตาบ่ดี สงสัยสิเฒ่าแล้วมั้งเนี่ย กินข้าวนำกันครับ น้ำแรงๆ แดดลมลมตก ฟ้าครึมๆ พี่น้อง ฟ้าครึมๆ สิกินข้าวกลางสายฝนบ่ ฝากติดตาม หรือสิเป็นจังใด แมงวันก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ มันมาแต่ไสวะ แมงวันเขียวจับเหี่ยวไม่ดู ผู้ใดตู้ผู้นั้นละ ตด เฮ็ดหยังกิน แกงหน่อไม้คือกัน โอ้ นี่ก็แกงไว้แต่เมื่อวานนี่ ส้มปลาก็แต่เมื่อวานนี่ ประหยัดประหยัดครับ บ่มี บ่จวดบ่มื้อนี้ บ่เอาไปจวด อ๋อ บ่จวด บ่จวดละ อื่นเฮ็ดงาน เข้าพรรษา เข้าพรรษาลาพระเจ้า งดเครื่องดื่มและของมึนเมา เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กและเยาวชนนะ <laughs> บ่รู้ เจ้ากินแกงส้ม อื่นให้พ่อไปส่งบ่มื้ออื่น พอฝนตกนะครับ ก็คงจะไปส่งนางปกติแหละ แต่ว่าตื่นแต่เช้าจักหน่อย เพราะว่าพ่ออาจจะแต่งตัวก่อน อาบน้ำก่อน ปลุกพ่อแต่เช้า อากาศดีอากาศดี แดดครึมๆให้ลูกนอนตะเวน
อยากจะแถมพี่น้ำ
นอนตะเวนได้อลูกเด้อมื้อแลงเด้อ <laughs>
เรื่อง
รู้เรื่อง อันนี้อะไรเนี่ย ไส้อั่ว อาหารจีน มันใส่ชุดนอนเลยเนี่ยเตรียมพร้อม
มัดมือ
เพราะว่า
บ่อาบน้ำ
เฮ้ยเราไปออกคือตัว
อาบอยู่
บ่อาบ
มากินข้าวนะ แหวงกินแรง
อืม
อุ้ย
อีหยัง
น่าสนใจสตอรี่
อีหยัง
น่าสนใจสตอรี่
มาบ้านมาป่ะ
ทุกคนคะตอนนี้หนูอารมณ์ดีแล้วค่ะ
เพราะอะไร
เขากดใจสตอรี่
เขาไหน ไหนโชว์ดิ
อุ้ยว่าไรว่าไรตัดออกเด้อ ว่าไรว่าไรเดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวมูมันมาเบิ่งมันเห็นว่าเอาตัดออกได้นี่
เออ
เบาเบาเบา
มีคนมากดใจสตอรี่
เธอไม่ได้มีใจเธอแค่มีเน็ต
เออถูกต้อง ถ้ามันไม่กดถ้าไม่มากดเมื่อไหร่ก็คือเน็ตเธอหมด
เดี๋ยวพ่อเติมเน็ตให้จะได้ลูกสาวจะได้อารมณ์ดี
อุ้ยเน็ตหนูเบิดแล้วได้ตอนเนี้ย
เรามือแรงเติม
แต่ว่าเดี๋ยวหนูสิเก็บตังค์เติมเน็ตละ
อย่าง
หนูเก็บได้อาทิตย์หนึ่งมีหาวันหนูเก็บมื้อละ20 บาทหนูก็ได้ละ100อาทิตย์ละ100เกินนำเกินพอนำ เราสิเก็บละ
รู้เรื่อง เอาพี่เซ็นก่อนอันนี้ ปลาร้ารอย ขันบ้านเฮาเกินว่าต้มโคนเนาะ ต้มโคน อันนี้ต้องถามเหตุผลก่อนอารมณ์ดีเพราะหยังก็
เขากดไลค์สตอรี่
เอามี story IG ป่ะ
อืม
อ๋อมีไอจง IG พ่อเล่นว่าเป็นว่าสอนพ่อเล่นนะพ่อจะเลิกเล่นนะ
มันก็เล่นเหมือนเฟซแหละแต่ว่าเขาสิเห็นโพสต์เฮาแค่คนที่เป็นหมู่เฮา
อ๋อ
คนที่บ่เป็นหมู่เฮาก็จะบ่เห็น
ไอจีอ่ะ
มันลบหัวแล้วเรียบร้อย
แพ้ อ๋อเขามีความลับเนาะเขามีความรักเขาก็ต้อง
บ่ไปแล้ว เรา add ไปไหม
ไม่ต้อง
เฮ้ยพ่อจะเล่นไออินสตาแกรมป่ะ
ไม่ต้องการ ให้ลบไป
จะว่าพอกับมีอินสตาแกรมนี่แหละนะ
ต้องการ
พ่อเล่นว่าเป็นไหม
ลบเลยลบเลย
พ่อรู้ว่ามันเฮ็ดจังได
มันก็เฮ็ดเหมือนเฟซแต่ว่า แค่พอลงรูปไปแล้ว คนที่กดไลค์กดใจเฮามีแค่หมู่เฮาคนที่บ่แม่นหมู่เฮาก็จะบ่เห็นแล้วก็จะกดใจบ่ได้
อืม อืม
เอาพ่อบ่รับพูดได้
โพสต์ภาพเคลื่อนไหวหยังได้ปกติ
อืม แต่ว่าสิโพสต์สาธารณะบ่ได้
เดี๋ยวพอว่ามีเวลาไปเล่นดอกพอเฮ็ด YouTube อยู่
โพสต์สาธารณะ
FC พอเยอะแยะ FC เป็น
คนล้ำสิ
อ่า คนดู
ขอลายเส้น
คนดูยังเกาะเจ้า กดไลค์เท่าไหร่เกาะ
คนไร้สามคนด่า20
<laughs> อันนี้ช่องแม่เลย ไลค์3ด่า20เนี่ย
มันพูดโด่งดัง
เอาคลิปเราแสนวิว
ดีเด่น
คลิปเราแสนวิวเลยนะครับ หลักแสนแล้วนะ
ดีเด่นผู้วายชน
แสนสาหัส
เหรียญทองโอลิมปิก
ใคร
อ๋อ
<laughs>
ที่หนึ่งระดับโลก
จ่าโอคนโก
ขอลายเส้นนะเด้อ ขอลายเส้น
ใครเห็นนี่กรี๊ดเลย
กรีดเพราะ
ลืมรูดซิป เฮ้อ
เออ
แย่จัง
เออได้ปะ มุกนี้พ่อขอนะ
ใส่มาก่อน100
<laughs>
นั่นแหละ แล้วแต่นะ
ข้าม ลิขสิทธิ์เคลียร์กันเองเหรอ
แล้วแต่ ไม่เกี่ยวกับฉัน
สาวสาวกรีด เราเห็นนี่กรีดเลยใช่ไหม
จริงๆรูดซิปกางเกงแต่ว่าก็ยังกรี๊ดอยู่ดี
เพราะ
เป่าแตก
เป้าแตกคิดไม่ทัน
<laughs>
มากินข้าวไม่ได้หรอกว่า
มากินข้าวเจ๊ติ๊ก กำลังถ่ายคลิปอยู่ข้างบ้านมาอยากเข้ากล้องด้วยเอา
มา
สาวสวยข้างบ้าน
แกงหน่อไม้
<laughs> เหมือนกันเหมือนกัน
คือกัน
เมนูเดียวกัน
อาหารตามฤดูกาลนะ
รู้สึกว่านางจะเป็นปลื้มโอ้หัวใจพองโต หัวใจฟูฟูขึ้นมาละ
คิดพอสมัยเฮามีความรักเนาะ
ธรรมดาแหละ
เมื่อกี้แม่ก็พอกับแบงค์เสร็จละ
กำลังเป็นสาวซ้ำหน่อย
แล้วตอนนี้เป็นยังไง
ถ้า ภาษาอีสานเขา
ไปเบิ่งเอา
สาวสาวซิดลีด
ซีรีส์
ก็ยัง
กำลังสาวซิดลีดสาวซ้ำน้อย
สาวเป็นสาว
เห็นนี่ยังกะ
หัว
หัว
หัวเราะ หัวเหมือนมาล่อยังกะ
คืออะไร
<laughs> หัวล่อเหมือนอย่าง
เมื่อกี้
พอเจ้านะ
ตะกี้บ่มีแฟน
อืม
ตลอดชีวิตบ่มีแฟนเลยโสด
เราจะอยู่กับแม่เราจะเลี้ยงแม่เราจะเบิ้งแม่
อืม
แม่ไปใส่หนูก็จะไปน้ำแม่
อืม
หนูจะอยู่กับพ่อกับแม่
ถามว่าขนมเมื่อวานเค็มไปไหม
ไม่เอาละ
พอดีครับ
อร่อยมากค่ะ
หมดแล้วเกลี้ยงตับ
อร่อยใช่ไหมลูก
ค่ะ
ย่องกินเป็น
มีอีกไหม
<laughs>
อร่อยค่ะ
มี
มือ
เอายังเหลืออยู่อันหนึ่ง
เฮ้ยดีนะ
หนูว่าหยอกค่ะ
หนูบอกอย่า
<laughs> อุ้ย
จบแล้ว
ว่าไทยซอสลาวอ่ะ
อะไร
ขอบคุณครับ โอ
โอเค้
ขอบคุณเจติ๊กนะครับสำหรับขนมหมก
ขอบคุณนะคะนี่คือ FC ตัวยง
FC ตัวยง
ข้าวต้มหมกป่ะเขาเรียกอะไรข้าวต้ม
ขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไร
ขนมเทียน
ผัด ขนม
ทำไมทำอยู่กับ
เอา
เหมือนบ้านถ้าที่บ้านเอิ้นข้าวต้มผัดแม่นปะ
ทำไมข้าวต้มหมกคืออะไรข้าวต้มหมก
ขนมหมก
เอออันนี้เขาเรียกว่า
ขนมหมก
ขนมเทียน
ขนมเทียน
แทน
ขนมเทียนอ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไส้หวาน
ป้าคิดว่ามันจะเค็มไปนิดนึง
สูตรพิจิตร พอดีนะพอดีมันหวานหวานหวานอร่อยอร่อยขอบคุณครับขอบคุณครับนั่นแหละ
แต่พอดี
หลอกกินของเพื่อนว่ามวนปัญญา
เสียงสองก็มา
เป็นสองเสียงสาม
เยอะเยอะวันนี้ทำ
ใครแม่มาทำเหรอ แม่มา
ยาย น้องเพลงมันอยากกิน
สั่งตรงมาจากพิจิตรหลานอยากกิน
<laughs>
แน่นอนจริงๆ เฮ้ย
อุ๊ย ประวัติศาสตร์ปะ
อืม
ธันวากดใจ เมื่อ6 นาทีที่แล้ว
อืม แล้วมกราล่ะยังไม่มา
เออมูหนูแบบ เผยในแชทมูมันวะในที่หนูก็บอกว่า โอ้ยธันวาน่ารักมากอย่างเงี้ยเสียนะ
อืม
ไม่บอกว่าปอแก้วตั้งสตินะตอนนี้เอาพฤศจิกาไปก่อน
เออ เออถูกต้อง
อืม
ไม่เข้าใจเพื่อนนะ
ตั้งสติก่อนสตาร์ท
อืม แต่ไม่เข้าใจเพื่อนนะ
ธรรมดาครับสาวๆเพิ่นมีความรัก
ทำไมไม่คือว่า
กำลังเป็นสาว
ที่มาไม่แล้ว
ก็ไปตามวัยเนาะ
ที่โอ้โหเสียงพูดอะไรบางอย่างมาก อารมณ์ดี
พ่อกับแม่บ่ได้ปิดกั้นเลย เพราะว่า ด้วย ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ
<laughs> ก็เยอะค่ะ
สวดจุมกุมพ้นปวกหูสีมนกุดีแปลว่าเย็นปานน้ำอย่าให้ซ้ำเจ็บปวดเป็นน้อง
ชมกูดีเปาเย็นปานน้ำอย่าให้ซ้ำเจ็บปวดเป็นน้อง
อัคคีอุตตังว่า
ตัง อืม กินแบบเลยอ่ะ
เอามวนๆกันนะครับกินข้าวกินน้ำนะครับเว้าหัวหัวมวนกันย่ำแรง บรรยากาศครึมๆนะครับเดี๋ยวกินข้าวกัน
ลูกค้าไป
ลูกชายไปเตะบอลอีกแล้ว อันฝนตกห้ำมาอยู่สองมือแล้วเรียกฝนตกห้ำมาย่านเป็นไข้เป็นหนาวเนาะ แต่ว่าคือว่าเราเป็นมัก สีรองเท้าให้คู่หนึ่ง
อยากเป็นนักบอล
เป็นนักบอล
ทีม
เคยมาเนี่ย
เซมากุเตะ
<laughs>
เคยมากุเตะ
เป็นสปอนเซอร์เด้จ่าโอคนใบจ่าโอคนโก้นะเดี๋ยวจะเฮ็ด อันนั้นให้เพิ่นอยู่ สนับสนุนค่าน้ำให้เพิ่นอยู่ อย่างน้อยก็มีช่องจ่าโอคนโก้ไป present
แต่ว่าหนูเคยหน้าแตกครั้งหนึ่งตอนหนูเชียร์บอลโรงเรียนอะ
ไม่หนาว
ว่า
หนาว
ฮะ เออหนาว
<laughs> แต่ครั้ง
หน้าแตกเออไม่ใช่ไม่รู้สีเหลืองมันวะ
อืม
มันที่หนูเชียร์บอลมาเป็นตอนหนูหน่อยอะ
อืม
ไพเตะเขาหนูก็กรีดเบิร์ดไหม
เออ
จนคู่แบบบอกว่าปอแก้วหนูอยู่สีเหลืองลูกหนูต้องกรีดถ้าสีเหลืองเตะเข้า
เออ
หนูโคตรอายอะแต่ว่าหนูก็กรีดตลอด
เออ ช็อต feel
กรีดต่อไม่รอแล้วนะ
อืม
คือใครเตะเข้าก็กรีดหมดไม่ว่าสีไหน ดีใจกับทุกคนค่ะเย้
รักทุกคนไหม
รัก
รักทุกคน
เออ ลูกนางงามมาเลย
อืม
เอาพอแล้วมันสิ ลูกสาวจะกุกโปะไปนะปิดคลิปให้พ่อหน่อย ฝากติดตาม
ติดตามช่องจ่าโอ๋คนโก้ด้วยค่ะ
ก็เลย เอาฝากก็
ฝากติดตามช่องจ่าโอ๋คนโก้ด้วยค่ะ
อืม
แล้วช่องอ้อมสีค่ะ ธัญญา
ไม่ใช่ ชื่อช่องว่าอะไร
อ้อมดอกไม้ลายพัด
อ้อมดอกไม้ลายพากร
โอเค
บาย
บาย
บาย